กาญจนบุรี แขวงทางหลวงกาญจนบุรี ประชุมหารือเตรียมความพร้อมในการเปิดใช้ทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ที่เปิดทดลองใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมแขวงทางหลวงกาญจนบุรี ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายจิรวัฒน์ ทรงผาสุข ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ สิบสอง สุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการเปิดใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ที่เปิดทดลองใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายแสงทอง ภาคแก้ว ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ด้วยกระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวงได้พิจารณาให้เปิดใช้โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี หรือมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ช่วงด่านนครปฐมตะวันตกกับด่านกาญจนบุรีเป็นการชั่วคราว ในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมีแนวเส้นทางของโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีหรือมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด อยู่ในพื้นที่อำเภอท่ามะกา อำเภอท่าม่วง และอำเภอเมืองกาญจนบุรี เพื่อให้การบูรณาการร่วมของหน่วยงานอำนวยความปลอดภัยแก่ผู้ใช้เป็นไปได้ตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ร่วมกันหารือแนวทางการเปิดใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีหรือมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ช่วงด่านนครปฐมตะวันตก ด่านกาญจนบุรีเป็นการชั่วคราว ในเรื่องจุดบริการประชาชน ห้องน้ำชั่วคราว การอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย ทางเบี่ยงโครงการก่อสร้าง ด่านเก็บค่าผ่านทาง ด่านกาญจนบุรี และมาตรการบังคับใช้กฎหมาย รวมทั้งการบริหารจัดการด้านการจราจร โดยเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กำหนดเฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้น และจำกัดความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกทั้งมีการเตรียมความพร้อมด้านการให้ความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินอีกด้วย โดยติดต่อสายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน